ผมจะบอกเลยว่าอาชีพทำกีตาร์เนี่ยมันไม่มีคนรู้จักเลย เราชอบนะฮะทำกีตาร์เนี่ยเราชอบทำทุกวันเลยผมทำทุกวันเลยทำแล้วรู้สึกมีความสุข ผมไม่มีต้นทุนในการทำผมมีแต่ร่างกายมีแต่ความตั้งใจในการทำนักธุรกิจหลายๆคนเห็นผมทำเขาก็อยากจะได้ตัวผมไปทำกีตาร์ เขามาถามผมว่าปีหนึ่งทำกีตาร์ได้กี่ตัวถ้าผมบอก10ตัวเนี่ยนักธุรกิจก็เกาหัวเลยครับเขาก็บอกว่าคุณมาทำอะไรเนี่ย ผมชื่อวิรุณทรงบัณฑิตครับหลายๆคนจะเรียกผมว่าช่างนิด นะครับอาชีพ เป็นช่างทำกีตาร์แล้วก็เป็นครูสอนทำกีตาร์ด้วยครับในปัจจุบัน จริงๆตัวเองเป็นคนชอบกีตาร์อยู่แล้วไปเดินห้างสรรพสินค้าเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะไปเดินก็คือจะไปร้านเครื่องดนตรีไปดูกีตาร์ไปจับกีตาร์ไปลองกีตาร์นะครับมีวันหนึ่งลูกชายอายุ5 ขวบก็อยากเล่นกีตาร์นะฮะอยากเรียนผมก็เลยพาเขาไปสมัครเรียนปรากฏว่าเขาตัวเล็กนะฮะแล้วก็กีตาร์มีแต่ตัวใหญ่ๆครูก็บอกว่า ยังเล่นไม่ได้เพราะว่าอายุยังน้อยอยู่ผมก็รู้สึกว่าถ้าลูกรอให้ลูกโตเนี่ยลูกอาจจะไม่เล่นกีตาร์ก็ได้ผมก็เลยมาลองทำดูนะครับเพราะว่าเราก็มีความสามารถทางช่างไม้อยู่แล้วเพราะว่าทำเป็นกีตาร์หนึ่งตัวเป็นตัวเล็กๆเท่าไวโอลินเลย แต่ก็เล่นไม่ได้ คือตอนแรกที่ผมเริ่มทำเนี่ยผมหาครูที่จะสอนผมไม่ได้เพราะเราอยากได้ความรู้เรื่องการทำกีตาร์มากก็ต้องไปซื้อหนังสือจากต่างประเทศมาใช่ไหมครับแล้วก็ไปหาครูซึ่งสมัยก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มี Facebook ไม่มีอะไรเลยหายากมากคนที่ จะมาสอนเราเนี่ยก็ทำให้เราคิดตรงนี้ด้วยในยุคนั้นนะครับแรกๆที่สอนคนแรกคนที่สองว่าเขาก็เหมือนเราเขาก็อยากจะได้ความรู้ตรงนี้อยากหาครูที่ จะมาสอนเขาทำกีตาร์ก็เราก็นึกถึงตัวเราเราถึงเปิดสอนตรงนี้ด้วย เริ่มสอนเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะสอนนะครับแต่ด้วยว่าเรามาทำอาชีพนี้แล้วเนี่ยก็มีคนสนใจเยอะ มีก็ค่อยๆเข้ามาจากคนแรกเนี่ยเข้ามาก็ขอมาเรียนมาอะไรเราก็รู้สึกว่า น่าจะสอนเขาให้เป็นกิจลักษณะเพราะว่าเขามาหาผมทุกวันเลยเขามาหามาถามนู่นถามนี่คือเขาอยากจะทำกีตาร์เหมือนเรา ก็ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นเมื่อผมสอนคนแรก สำเร็จก็เลยมันก็จะมีคนที่สองคนที่สามเข้ามาอีกก็ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราสอนให้มันเป็นกิจลักษณะเลยดีกว่านะฮะไม่ต้องมาแอบแอบซ่อนๆมาแอบถามเรานะครับก็รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ดีด้วยแล้วก็เราสามารถที่ให้ความรู้ คนที่สนใจที่อยากจะทำอาชีพนี้ได้ หลายคนก็ถามว่า คุณสมบัติของเขาเนี่ย เขาไม่มีความสามารถทางช่างไม้เลยจริงๆเนี่ย ไม่ต้องมีอะไรครับมีความตั้งใจนะครับชอบกีตาร์ก็มาเรียนได้แล้ว คนแรกคนที่สองอะไรเราก็สอนฟรีเหมือนน้องๆมาให้ความรู้อะไรเงี้ยครับคุณก็ซื้อไม้มาผมก็สอนคุณทำให้ได้แต่เราก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมเพราะว่าเราก็ต้องอยากได้รายได้ที่จะสามารถเลี้ยงตัวเราเองได้เราก็เริ่มคิดนะฮะ ก็จากไม่กี่พันบาทจนเป็นหมื่นสองหมื่นก็เพิ่มไปเรื่อยครับมันก็มีทุกอย่างที่ผมให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นไม้ลูกบิดอุปกรณ์ทุกอย่างที่จะสามารถทำกีตาร์หนึ่งตัว เราเริ่มจาก0 บาทแต่สิ่งที่เราทำก็คือความตั้งใจรายได้เรายังไม่แน่นอนสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมต้องทำทุกอย่างงานซ่อมผมก็ต้องทำงานสอนก็ต้องทำสั่งทำกีตาร์ก็ทำ นะเอาตัวเนี้ย ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มาเรียนก็จะไม่มีความรู้เรื่องกีตาร์เลยไม่มีความรู้เรื่องงานไม้นะครับเราก็จะสอนเขาหมดเลยตั้งแต่เลื่อยไม้รับสิ่วรับกบนะครับปัจจุบันนี้ก็หาคนใช้เครื่องมือพวกนี้ยากมากการใส่กบเนี่ยทำยังไงนะครับมันก็เป็นวิชาที่เป็นพื้นฐานของช่างไม้เลยนะครับแล้วเราก็ ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกไม้ที่จะมาทำกีตาร์เนี่ยควรจะเป็นไม้แบบไหนนะครับซื้อที่ไหนนะครับเครื่องมือดีๆที่จะมาทำกีตาร์ซื้อที่ไหนทำยังไงให้กีตาร์เนี่ยเสียงดีก็จะแทบจะสอนทุกอย่างเพื่อให้เขาสามารถไปทำอาชีพได้จริงๆ พูดถึงกีตาร์ตัวนี้ก็เป็นกีตาร์ของหนึ่งนะครับหนึ่งเขาเล่นกีตาร์เก่งมากแล้วก็เขาไปเจอ body กีตาร์ตัวนี้คือมีแต่ตัวหัวไม่มีเขาก็เลยมาให้ผมทำหัวกับคอให้สามารถเล่นได้คือจริงๆคนทำกีตาร์ archtop บ้านเราเขาเรียกกีตาร์ archtop เป็นกีตาร์แจ๊สนะก็จะคล้ายๆไวโอลินครับก็บ้านเราแทบจะไม่มีใครทำเลยสิ่งที่ผม ทำมันก็คือเราก็ต้องหาหนังสือมาเปิดดูว่ามันทำยังไงองศาคอมันเป็นยังไงความกว้างความอะไร ก็ต้องหาข้อมูลอีกเหมือนกันก็ กว่าจะทำได้ก็ใช้เวลานานเหมือนกัน ครับวันนี้หนึ่งก็จะมาลองเสียงตัวนี้ด้วยครับ หลายคนก็ถามว่าถ้าเปิดสอนแล้วไม่กลัวเหรอลูกศิษย์ จะมาทำแข่งนะครับก็เป็นคำถามยอดฮิตอยู่แล้วนะครับก็ ผมคิดว่าผมอยากให้มีคนทำกีตาร์เยอะๆมากกว่ามันสนุกนะทุกวันนี้ผมรู้สึกสนุกว่ามีน้องๆมีคนทำกีตาร์เยอะเรามีบางทีเราก็เจอกันจัด meeting กันมาเราก็แลกเปลี่ยนข้อมูลได้ความรู้ผมว่ามันเป็นการพัฒนามากกว่าทำให้กีตาร์คนไทยเนี่ยทำกีตาร์ได้คุณภาพดีซึ่งตอนนี้เพื่อนบ้านเนี่ยสู้เราไม่ได้แล้วตอนนี้เราสามารถที่จะทำ ออกไปต่างประเทศไปไกลๆประเทศที่อยู่ทางยุโรปทางอะไรได้เลยตอนนี้ ดีไหมเราจะได้ตั้งเครื่องทีเดียวอ่ะล็อกให้เรียบร้อยก่อน
ตอนแรกตั้งใจจะอยากจะเป็นช่างทำกีตาร์ครับแต่ว่าพอได้มาเรียนจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับมันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ
พี่นิดสอนเริ่มตั้งแต่จากศูนย์เลยครับแต่ว่าบางอย่างที่ผมรู้ก็คือ บางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบรู้ลัดๆนะครับ ผมซ่อมได้ผม set up ได้แต่ว่า ผมไม่สามารถทำงานใหญ่ๆแบบ ได้ครับคือเหมือนผมเหมือนแค่ถ้าเปรียบกับช่างพวกช่างรับเหมาก็เหมือนแบบแค่รับเหมาต่อเติมภายในได้แต่ผมไม่สามารถสร้างบ้านทั้งหลังได้ ผมก็อยากจะทำให้ได้ทั้งหมดครับ พอมาก็คือ ก็เป็นกำไรของเราเลยคือเขาสอนตั้งแต่แรกเลยเราก็ไม่ต้องถามอะไรเลยคราวนี้ก็เหมือนเราทำอะไรได้มากกว่านั้นแต่ว่า บางทีเราไม่รู้อะว่า จริงๆแล้วมันมาจากอันนี้นะอะไรอย่างนี้ครับพี่นิดจะสอนตั้งแต่แรกเลยครับ
ที่ตรงนี้เลยระวังเล็บนะ เดี๋ยวพลาด จะใส่เส้นเดียวเพื่อจะเข้ากับไอ้ตัวเนี้ย เส้นเดียวเลย
ที่ผมได้เรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือ หนึ่ง เราต้องซื่อตรงต่อธุรกิจที่เราทำ ซื่อตรงต่อลูกค้า ซื่อตรงต่อตัวงานที่เราทำ กีตาร์เราอาจจะทำข้างในไม่มีใครเห็น เราทำให้เขาไม่ดีก็ได้ เราไม่ทำตามสเปคที่เราพูดก็ได้ แต่ว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ครับพี่นิดไม่ได้สอนอย่างนั้นนะครับ เราต้องทำสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับลูกค้า หรือแม้แต่กระทั่งแกเคย เอากีตาร์2ตัว มีตัวหนึ่งที่แกคิดว่า มันดีกว่าก็เอาไปเป็นของรางวัลไม่ได้เอาไปขายเพื่อทำเงินนะครับ ทีนี้ก็เป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพสูง เป็นครูสอนกีตาร์ ที่ดังที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ ก็มีลูกศิษย์เยอะที่สุดในประเทศไทยอะไรเงี้ยครับคนทำกีตาร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกศิษย์พี่นิดผมว่าเกิน 80% นะครับ
เขา มีความเป็นอาจารย์สูงมากครับเขาให้ทุกคนโดยที่บางทีผมยังรู้สึกว่าให้มากไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเขาให้อะไรกับทุกคนจริงๆคืออย่างผมบางทีผมยังเฮ้ย เราบอกเขาไปแล้ววิชาเราจะไม่เหลือเลยนะอะไรเงี้ยบางทีผมก็จะมีกักๆบ้างอะไรเงี้ยแต่หลังๆมานี่ก็เริ่มจะไม่กักแล้วครับเพราะว่า พี่นิดรู้สึกว่า คือเรายิ่งบอกเขาเหมือนเรายิ่งทบทวนเราด้วยครับ ก็รู้สึกว่าบอกดีกว่าอะไรเงี้ยครับแต่ก่อนผมก็จะไม่ค่อยบอกอะไรอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็รู้สึกว่าแต่ก่อนที่ผมไม่บอกอะไรใครเนี่ย ผมรู้น้อยมาก พอผมบอกผมได้แชร์ผมรู้สึกว่าผมก็รู้มากขึ้น
ตอนแรกมาเรียนผมก็นึกว่า มีแค่อาจารย์กับลูกศิษย์ก็สอนกัน นะฮะต่างคนต่างทำหน้าที่ผมก็เป็นนักเรียน ทีนี้ก็เป็นอาจารย์
ทำเองอ่ะ
มันไม่มีบรรยากาศแบบนั้นเลยนะมันมีบรรยากาศที่ว่า ผมเป็นน้องเขาเขาเป็นพี่ผม อย่างเงี้ย ไอ้พรุ่งนี้จริงเหรอมีอย่างงู้อย่างนี้เหรอมันไม่ใช่มีแต่แค่เรื่องทำกีตาร์มีเรื่องชีวิตมีเรื่องวิธีคิดมีเรื่องมุมมองที่แบบว่าคุณต้องเดินไปนะฮะ ผมจะไปประตูน้ำเนี่ยผมไปตรงเนี้ยนะเดินไปตรงเนี้ย แน่นอนพี่อ้อมมาแล้ว พี่อ้อมตรงเนี้ยโคตรไกลเลย <laughs> เขาบอกฮะเนี่ยห้องหน้าโบสถ์คุณเลี้ยวตรงนี้นะเดี๋ยวคุณถึงผมรู้แล้วล่ะมันไปทางนี้ล่ะเนี่ยจะเดินไป
ดู ที่ผมไว้ระวังติดกาวไม่แห้งนะ การทำกีตาร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องพัฒนาตลอดพวกนี้มันจะไม่มี อะไรที่เป็นทางลัด สิ่งที่นักธุรกิจหลายๆคนเห็นผมทำเขาก็อยากจะได้ตัวผมไปทำกีตาร์ เขาก็ถามว่าคุณขาดเหลืออะไร บอกผมขาดเงินทุนหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยจริงๆเราไม่ต้องการตรงนั้น รู้สึกว่าผมมีความสุขเมื่อได้สอนเห็นน้องที่เขาทำกีตาร์ได้เนี่ยเราดีใจกับเขาลูกศิษย์หลายคนจะไม่รู้หรอกว่าผมมาแอบดูงานเขาแล้วก็ผมก็จะคิดว่าวันนี้ผมจะสอนอะไรเขา
จริงๆแล้วงานไม้เนี่ยในสายตาผมตอนแรกมันไม่ได้ยากขนาดนี้ครับแต่เมื่อสัมผัสจริงๆแล้วจะพบว่างานไม้เป็นงานที่ละเอียดอ่อน คือผมเป็นคนขี้สงสัยแล้วก็จะค่อยๆถามรายละเอียดก็เท่าที่เก็บรายละเอียดก็จะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันคำตอบ ขนาดคนที่ทำมาเป็น10 ปียังบอกว่าทำกีตาร์ไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ยผมก็ ต้องเก็บเอาไปคิดแล้วก็พยายามตอบคำถามตัวเองที่เกิดขึ้นทุกวันไปเรื่อยๆครับ
ผมรู้สึกว่าคือไม่ใช่แค่เรียนฟรีครับผมไม่ได้ทำแค่กีตาร์ตัวเดียวผมได้ความรู้กับเขาคือผมได้งานซ่อมทั้งหมดที่พี่นิดทำงานซ่อมผมว่ามันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นนะครับที่ผมทำไม่ได้แต่ก่อนเนี่ยทุกอย่างผมได้หมดเลย
ปัจจุบันเนี่ยก็ยูคูเลเล่ก็ได้เข้ามานะครับเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มียูคูเลเล่ทำให้หลายๆคนสนใจมาเล่นยูคูเลเล่ก็มีคนเข้ามาสั่งผม นะครับเริ่มแรกก็มีฝรั่งจากฮาวายเลยมาเขาก็ได้ภรรยาคนไทยก็อยากเล่นอยากได้ยูคูเลเล่ที่เป็นฝีมือคนไทยเขาก็มาหาเราแล้วก็ตอนแรกก็ ไม่รับ เพราะว่าไม่รู้จักเลยมันเรียกว่าอะไรยังไม่รู้เลยนะครับก็อะไรแต่ภรรยาบอกก็ลองทำดูอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เราต้องไปซื้อหนังสืออีกเหมือนกันนะครับตอนนี้เริ่มมี YouTube มีอะไรแล้วเราก็เริ่มเข้าไปดูว่ายูคูเลเล่มันเป็นยังไงนะมันมีกี่แบบนะครับมันมีหลายไซส์ยูคูเลเล่มีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะครับเสียงมันเป็นยังไงไม้ที่เอามาทำพอเราดูแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่แตกต่างอะไรกับกีตาร์เลยแถมจะทำง่ายกว่ากีตาร์ด้วยซ้ำไม้ก็ใช้ขนาดที่เล็กกว่าก็เลยทำปรากฏว่าก็มีคนมาสั่งเยอะมากครับในช่วงที่กำลังฮิตๆนั้นครับผมมีคนมาเรียนแต่ผมจะให้เรียนทำกีตาร์มากกว่า ครับมีคนมาขอเรียนทำยูคูเลเล่แต่ผมบอกว่ามาเรียนทำกีตาร์คุณก็จะไปทำยูคูเลเล่ได้สบาย ครับแต่ถ้าคุณทำยูคูเลเล่ได้กีตาร์คุณทำไม่ได้ครับเขาก็มาเรียนทำกีตาร์ครับ ผมว่าผมเป็นคนที่ให้มากกว่า นะครับพระเจ้าก็สอนผมเหมือนกันว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับนะครับผมว่าผมก็ได้ตรงนี้เหมือนกันจากพระเจ้าก็คือผมจะให้ทุกคนที่ขอความช่วยเหลือจากผมนะครับคือเราอาจจะไม่มีเงินทองมากมายแต่ถ้าคุณอยากได้ความรู้เกี่ยวกับการทำกีตาร์หรือยูคูเลเล่ผมก็จะให้ทุกคนที่เข้ามาหาผม การทำกีตาร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องพัฒนาตลอดเรายิ่งทำเยอะๆคุณภาพของกีตาร์ที่ออกมาหรือแม้กระทั่งเสียงก็จะดีขึ้นด้วย พวกนี้มันจะไม่มี อะไรที่ เป็นทางลัดนะครับเราจะต้องหาด้วยประสบการณ์ของเราเองก็คือเราจะต้องหาความรู้มาเพิ่มเติมหาเทคนิคต่างๆที่มีใหม่ๆเข้ามานะครับทำให้เรากีตาร์เราดีขึ้น การที่ผมไปเรียนสเปนหรือแม้กระทั่งอาจารย์หลายๆคนที่สอนผมนะครับเป็นพื้นฐานที่ดีของผมเลยทุกวันนี้พื้นฐานตรงนั้นผมก็ยังไม่เปลี่ยน นะครับแต่คนหลายๆคนลูกศิษย์ผมมาเปลี่ยนไปแล้วก็คือไปเป็นแบบระบบโรงงานไปแล้วไปหาพม่า 4-5 คนมาช่วยกันทำเปลี่ยนไปเลยครับก็คือความคิดเขาเปลี่ยนไปเลยก็คือเขาก็จะกลับไปอยู่ในระบบโรงงานเหมือนกันแต่พื้นฐานที่ผมเรียนมาเนี่ยก็คือยังต้องทำงานคนเดียวอยู่ยังต้องเป็น handmade ต้องมีจิตวิญญาณต้องมีความตั้งใจมีใจรักอะไรทุกอย่างเรื่องเงินเป็นเรื่องที่หลัง ก็ยังได้พื้นฐานที่แข็งแรงตรงนี้อยู่นะครับก็ทำให้เรามีความสุขในการทำงานให้เราทำกีตาร์ที่มีคุณภาพดีๆออกมาการที่เราทำอะไรที่หลายๆคน มาช่วยกันทำเนี่ยผมว่า มันจะมีความละเอียดสู้คนคนเดียวทำไม่ได้ ถ้าเป็นนักธุรกิจเนี่ยเวลาเขาเห็นอะไรปุ๊บใช่ไหมแม้กระทั่งญาติผมเนี่ยมาเจอผมเนี่ยเขายังถามเลยทำไมไม่หาลูกน้องมาช่วยกันทำ เพื่อจะได้ทำเยอะๆ ใช่ไหมครับช่วยจะได้ขายกีตาร์เขามาถามผมว่าปีหนึ่งทำกีตาร์ได้กี่ตัวถ้าผมบอก10ตัวเนี่ยนักธุรกิจก็เกาหัวเลยครับเขาก็บอกว่า คุณมาทำอะไรเนี่ยสิ่งที่นักธุรกิจหลายๆคนเห็นผมทำเขาก็อยากจะได้ตัวผมไปทำกีตาร์มีคนมาทาบทามอยากให้ไปเปิดโรงงานก็มีเขาก็ถามว่าคุณขาดเหลืออะไร บอกผมขาดเงินทุนหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยจริงๆเราไม่ต้องการตรงนั้นเราต้องการคุณภาพของกีตาร์ที่ออกมาเป็นกีตาร์ที่มีคุณภาพดีๆมากกว่าที่จะเป็นกีตาร์โรงงานทำออกมาเยอะๆแล้วไม่มีคุณภาพ ผมเป็นคริสเตียน มีความเชื่อเราก็มีความเชื่อว่าเวลาเราทำอะไรเนี่ยพระเจ้าจะนำเราตลอดเวลาในการทำผมอธิษฐานทุกวันก่อนทำงานผมก็จะอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยผมในการทำงานขอให้ผมมีลูกค้าคุณภาพดีๆเข้ามา คือผมไม่ต้องการลูกค้า ที่ไม่มีคุณภาพไม่มีคุณภาพที่นี้หมายถึงแบบมาสั่งอะไรมั่วๆนะครับผมอยากได้ลูกค้าที่ต้องการกีตาร์คุณภาพดีๆอยากได้ที่เขาอยากได้ฝีมือของผมจริงๆ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ผมรักมากทำกีตาร์เนี่ยเราชอบทำทุกวันเลยผมทำทุกวันเลยทำแล้วรู้สึกมีความสุขจนทุกวันเนี่ยฮะ15 ปีแล้วก็ไม่เคยหยุดทำกีตาร์เลย นะครับ